สวัสดีจ้า เดี๋ยวพาปลูกหอมจากต้นหอมนะจ๊ะ เฮาสิเอา อันนี้เป็นที่เฮาซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะจ๊ะ เป็นออร์แกนิกก็ดีนะจ๊ะนะ เฮาสิตัดเอาตามนี้เนาะจ๊ะ ส่วนที่เหลือเฮาสิเอาไปปลูก แล้วก็บะบางส่วนเฮาก็สิกินนะจ๊ะ จ้ะ
Yeah, it should be there.
ตัดเอาประมาณนี้เนาะจ๊ะ
Yeah.
ส่วนนี้เฮาสิเอาไปปลูก ส่วนที่เหลือเฮาก็สิใส่อ่อมมื้อนี้จ้ะ เป็นหยังคือปลูกหอมจากต้นหอมจั่งซี้เนาะจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นกลางฤดู กลางฤดูปลูกผักเนาะจ้ะ คันเฮาสิเริ่มต้นจากเมล็ดเลยนี่มันสิใช้เวลาโดนเนาะจ้ะเนาะ แล้วพอดีเพิ่งย้ายปะเข้ามาบ้านนี่เนาะจ้ะ ผักหลายชนิดบ่ได้เริ่มจากบ่มีเวลาเพาะจากเมล็ดเนาะจ้ะ เฮาก็เลยเอาเป็นสูตรนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ตัดเอาแค่นี้เนาะจ้ะ ส่วนนี้เราก็ไปปลูกต่อเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิปลูกไปสักพักหนึ่งแล้วสิอัปเดตให้เบิ่งเด้อจ้ะว่าเขาใหญ่ปานใดโตปานใดนะจ๊ะ นี่จ้ะ โอเค ส่วนนี้เราก็สิเอาไปปลูกเนาะจ้ะนะ ใส่น้ำไว้เกินเพราะว่าบ่ทันได้ปลูกทันทีเนาะจ้ะสิเฮ็ดกับข้าวก่อน โอเค นี่ส่วนนี้เราสิใส่อ่อมจ้ะ นี่เราสิใส่หอมที่ตัดไว้เนาะจ้ะ ตอนนี้เราสิเอามาปลูก ถิ้มไว้แค่มื้อเดียวบ่แม่นมื้อเดียวจ้ะ คือถิ้มไว้หนึ่งคืนจ้ะ เริ่มป่งแล้วเนาะจ้ะ เราก็สิเอามาปลูกง่ายๆเนาะจ้ะ ก็ได้กินสองเท่าเรากินใบไปแล้วบัดนี้เราก็เอามาปลูกต่อเนาะจ้ะ เอาแค่นี้ไปเลยจ้ะ ง่ายนิดเดียวเนาะ หนึ่ง สอง สิปลูกกินใบหรือสิกินหัวดี แซมอันนี้เลยเนาะจ้ะ เพราะว่าหอม เราบ่ได้ต้องการหัวใหญ่เนาะจ้ะ เราแค่สิปลูกกินใบ ถี่ๆไปเลยก็ได้เนาะจ้ะเนาะ พื้นที่เราบ่หลาย แต่ว่าดินอันนี้ดี เพราะว่าเพิ่งซื้อมาเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเนาะจ้ะว่าได้ผลบ่ พื้นที่บ่หลายเอาแซมกันไป มีเท่าใดยัดเข้าไปเลยจ้ะนี่ แออัดจักหน่อยบ่เป็นหยังเพราะว่าหอม
เป็นผักที่ปลูกง่ายที่สุดเนาะจ้ะ ที่ที่ก็บ่มีปัญหาจ้ะ แค่อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ใบเริ่มป่งแล้วจ้ะ ประมาณหนึ่งเดือนก็เก็บกินใบได้แล้วจ้ะ